เดี๋ยว ตอนนี้ ผมไม่สามารถยิงมาได้ โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ CG คอมกูกากันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับใน Hunter Call of the Wild นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ใน map ของ Parque Fernando นะผมเป็น map DLC ที่ต้องซื้อนะฮะผม ซึ่งก็ map นี้น่าจะตั้งอยู่ในแถวอเมริกาใต้นะฮะแถวที่ไหนก็ได้ที่ใช้ภาษาสเปนอ่ะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เพราะว่า ผมสันนิษฐานอยู่นะ <laughs> ไม่ได้อ่าน ความเป็นมาของแผนที่นี้ เยอะเท่าไหร่ นะครับ ก็ในแถบนี้นะ มันก็จะมีสัตว์ให้เราล่าอย่างเช่นอาจจะมีเป็ดนะฮะมี blackbuck มี axis deer มี red deer นะผมแล้วพวกสัตว์กินเนื้อก็จะเป็นเสือพูม่านะครับผม แล้วก็สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดใน map นี้ก็จะเป็น ควายป่านะครับ แต่ว่าถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันเขียนว่า water buffalo ควายน้ำก็คล้ายๆควายแถวบ้านเรานั่นแหละครับผม โอเค ตอนนี้ผมขอปรับ loadout ก่อนนะครับ อันนี้ไว้เรียก blackbuck เรียก axis deer แล้วก็อันนี้ไม่มี เรียก mule deer นะด่านนี้มี mule deer นะผม แล้วก็ กวางเอลไม่มี moose ไม่มีนะ อันนี้เอาไว้เรียกพูม่านะครับ แล้วก็ red deer เผื่อเจอ โอเค น่าจะหมดละ ที่เหลือก็สวมครับผม <laughs> สวมให้ครบ โอเค antler ladder ปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ ไปสเปรย์ดับกลิ่น เดี๋ยวสัตว์จะรู้ว่าเรามานะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่แถวนี้ แถวนี้มี axis deer กำลังกิน หญ้าอยู่ประมาณ8โมงเช้าถึงเที่ยงวัน ฉะนั้นขอ skip เวลาไปเลยนะ เพราะว่านี่มันตอนกลางคืนเนาะ ไม่อยากล่าตอนกลางคืนเท่าไหร่ ไป เป็น สัก6โมงเช้าแล้วกันเนาะ ไป ไม่เจออะไรเลยนะ โอ้ได้ยินเสียง Water Buffalo นะ น่าอยู่แถวนี้แหละ ตอนนี้ผม ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่า Water Buffalo เนี่ย มันดุมากเกมนี้ <laughs> คือ ถ้ามันอยู่หลังพุ่มไม้อะก็อันตรายนะ มันอาจจะแอมบูชเรามาอะไรก็ได้ นั่น มาแล้ว นำมาควาย ยิงก่อนเลย นี่แน่ โดนจุดตายหรือเปล่า ผมยิงเหมือนล้ำหน้าไปนิดนึงนะ แต่มันวิ่งไปแล้วล่ะครับ น่าจะลง ด้านล่างนะ ลงหลังเนินนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มัน โดนจุดตายหรือเปล่านะ เป็นควายป่าระดับ very hard ตัวแรกของวันนี้เลยนะ ไหนถึงไหนละอยู่ข้างหน้าเรานี่เองโอเคถึงแล้ว มา ดูกันว่าน่าจะระดับโกนะ สำหรับผมอะคิดว่า โอเค silver ครับผม โดนจุดตายแต่ไม่ใช่ปอดนะโดนพวกกระเพาะกับตับนะ ก็เลยแบบว่าแต้มเลยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่โอเคถือว่าดีฮะ สีขนธรรมดาธรรมดานะครับผมแต่ระดับ hard ก็ถือว่าใช้ได้ ไปครับกับ Water Buffalo ทีนี้เราไปดูเจ้า โมเดียกันนะครับว่า มันอยู่ใกล้แถวนี้แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นโมเดียตัวเมื่อกี้นะ แต่ผมก็ อ่ะไหนๆมันร้องอย่างนี้ละยิงมาหน่อยแล้วกันนะ ไหนใช้ beater เรียกมันมาครับ ขอเพิ่มเสียงหน่อยเพราะว่าต้องการ รู้ว่ามันจะมาหรือยังนั่นครับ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 มันอยู่ซ้ายมือผมอยู่ซ้ายมือ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โดนโอเคโดนจุดตายแต่ยังไม่ตายนะ ไม่เป็นไร วิ่งได้ไม่ไกลตายซะละ เก็บครับผม เป็นตัวเมียก็ขอยิงหน่อยนะ เลือดหายด้วยนะเพราะว่าโดนจุดตายแล้วก็เป็นธนูด้วยนะใกล้ๆเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โดนสันหลังแล้วก็ โดนปอดนะฮะ ได้มาประมาณ 1,000 ถือว่า ใช้ได้ ถึงแม้จะเป็นตัวเมียก็ใช้ได้นะได้เงินมา ประมาณ 1,000 นี่ถือว่าเยอะอยู่ซื้อกระสุนได้หลายชุด เพิ่ม skill ธนูมา50แต้มนะสวยงามมาก นี่แล้วก็ปลดล็อกใหม่ด้วย Swift Mark Bow Sight เป็น ศูนย์เล็งศูนย์เล็งศูนย์เล็งของธนู ไหนๆก็ได้ไหนละเดี๋ยวไปซื้อกันเลยดีกว่า Mark 5ซื้อมาปั๊บ มา โอเคผมว่า loadout นี้ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะใน map นี้นะฮะ อันนี้ไว้ยิงสัตว์ใหญ่อันนี้เอาไว้ยิงสัตว์ไซส์เล็กอันนี้ก็เอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็ยิงสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับ โอเคศูนย์เล็งก็หน้าตาประมาณนี้น่าจะดูง่ายขึ้นเนาะ สีเหลืองนี่คือจุดที่เราต้อง มันเอาแล้วว่ะ สีเหลืองนี่คือจุดที่เราเอาไว้ใช้เล็งนะแต่เสียงควายร้องเมื่อกี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วเขาสวยด้วยเขาสวยด้วยอุ้ยเขาดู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  อู้ ตามตามตาม ดูแล้วน่าจะอยู่ตัวเดียวนะฮะ กวางโมเดียนะกำลังวิ่งหนีแล้วก็ ดูเป็นตัวเมียนะตัวเมีย ขอไม่ยิงแล้วกันแล้วตรงนี้มีโซนของเป็ดด้วยโอเคผมจะ เซฟตรงจุดนี้ไว้นะ ตรงนี้มีน้องเป็ดอยู่ก็ เดี๋ยวไว้มีปืนดีๆแล้วค่อย มายิงนะแต่ว่าปืนที่เรามีตอนนี้ไม่เหมาะกับการยิงเป็ดแต่ประการทั้งปวง คือในโลกความจริงนี่ถ้าเอาปืนยิงควายมายิงเป็ดนี่อาจจะทำให้ เดี๋ยวจะปุ๋ยนะฮะ นั่นครับนั่นครับเฮ้ย mythical ด้วย อย่ารอช้า mythical ด้วยอู้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ผมเอา mythical แล้วกันเดี๋ยว ตอนนี้ ผมไม่สามารถยิงมาได้โอเค โดนไหม โอ้มันลงเนินไปแล้วครับโอ้ยตรงนั้นมันมีเนินเหรอ โอ้ ผมก็นึกว่าแบบ เป็นพื้นระดับเดียวกันนะก็ยิงไป แล้วก็มันก็ลงเนินไปเลยก็โอ้โหไม่รู้ว่าลูกปืนโดนหรือเปล่านะเมื่อกี้ มันน่าจะวิ่งไปไม่ได้ไกลนั่นๆเจอแล้วเจอแล้ว mythical ไม่โดนนะเมื่อกี้ดูแล้วไม่โดนโอเค รอมันหันข้างนะ ขึ้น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  ไม่อยากยิงก้นมันนะ ต้องยิงด้านข้าง โอ้โหตรงโอ้มีเนินเยอะจังเลยตรงนี้ ไปตามครับผม ควายวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะน่าจะตามได้ง่ายๆ นั่นครับไปนู่นแล้วครับ มาหันข้างแล้วมาหันข้างแล้วมาหันข้างแล้ว อุ้ยมุมไม่ดีว่ะ มุมไม่ดีจริงๆ โอ้โหมันเข้าใจหลบเนาะ เห็นละเห็นละเห็นละโอเค ใกล้ๆเลยใกล้ๆครับ นี่แน่โอเค โดนจุดตายไหม น่าจะโดนจุดตายครับผมวิ่งขนาดนี้ไป เพราะว่าเลือดไหลเร็วขนาดนี้ก็น่าจะโดนปอดนะ หรือโดนกระเพาะก็ดีเพราะว่าเป็นจุดตายทั้งคู่ เดินมาตามค่อนข้างไกลนะโอ้โหจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ ตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วยนะตรงนี้ก็มีนะเดี๋ยวไปเปิดแมปกันตรงนี้นะ อยู่ไม่ไกลประมาณ900เมตร ข้างหน้าเรานะ ควาย Water Buffalo ระดับ Mythical นะผมซึ่งผมก็โอ้ผิวเป็นสีเทาๆเนาะสีเทาๆ ไม่ได้เป็นสีดำนะโอเคไหนขอถ่ายรูปไว้ก่อนไว้เป็น หลักฐานว่าเราถ่าย เพราะว่าเกมนี้นี่ความสนุกนอกจากยิงสัตว์แล้วก็คือถ่ายรูปนะฮะ มุมนี้เลย สวยงามฮะ ไหนดูสิ โอ้ดับโกด้วยว้าวสุดยอด สีขนเป็น common นะไม่ได้ black ซะทีเดียวก็เป็นออกเทาๆนะครับ ไปเก็บเอาไว้ตกแต่งบ้านนะฮะ ปึ๊บ ได้มาแล้ว 1,300 ราคาเกือบไล่เลี่ยคล้ายๆกับกวางตัวเมียนะ <laughs> รู้สึก ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ไปเราขึ้นเขากันนะ ไม่มีเลย เงียบ รกร้างมาก ฝูงสัตว์หาย ไม่ทันไร Axis Deer ลองแล้วนะ Mating Call ด้วย ไหนเราลองเรียกมันดูนะ ใช้ตัวเรียกของอันนี้ นี่คือ Caller ของ Axis Deer นะผมเป็นของแถมฟรีมาจาก map DLC นี้แหละครับผมเพราะว่า ซื้อมาก็จะได้ Caller ตัวนี้แถมมาด้วยนะ เอาไว้เรียก Axis Deer โดยเฉพาะ Axis Deer ก็รูปร่างจะคล้ายๆกับ กวางดาวนะฮะ ซึ่งก็กวางดาวก็เป็นหนึ่งใน กวางชนิดหนึ่งของ Axis Deer ซึ่งเราจะเรียกว่า Spot Axis Deer นะ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฉีดจ้ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยหนีเฉยเลยเหมือนมันได้กลิ่นเราก่อนนะ โอ้ alert เฉยๆแต่ว่า ตัวนี้แค่ alert นะแต่ตอนตัวนั้นนู่นหนีไปแล้ว โอ้ไม่ ไม่น่ากลับมาก่อน เรียก เพื่อนๆของนายยังไม่หนีเลยนายหนีทำไม เรียกมันก่อนกลับมา โอ้โหอุ้ยตัวนี้ลายสวยมาก ตัวนี้เป็นรอยดาวเลยนะฮะอู้แต่ว่าเป็น minor อ่ะเอาหน่อยก็ได้วะแต้มดีอยู่นะแต้มสวย เดี๋ยวก่อน โอ้ตัวนี้ก็สวยมากโอ้ตัวนี้ละกันครับ แต้มสวยกว่าเยอะ ตัวนั้นก็สวยครับโอ้โห งั้นเอาตัวระดับอันนั้นแต้ม331อันนี้233นะฮะ ตัวนั้นล่ะตัวนั้นที่ นี่ โอ้โหเยอะมาก233 311 311โอเคเอา311ตัวนี้แล้วกัน โดนเฮ้ย2ตัวเลยไหมได้ไหม โดนแล้วตัวหนึ่งนะ จะตายป่ะ เอาตัวนี้ด้วยแล้วกันมา โอ้ไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรครับ น่าจะโดนหนึ่งตัวนะเมื่อกี้ โอเค ไหนดูสิ ใช้ได้ silver นะผมโอ้โดนไส้นะไม่ได้โดน organ hit เป็น ลาย piebald นะผมก็หน้าตาจะประมาณนี้เหมือนกวางดาวเลยไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ท้องขาวด้วยสวยมาก ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ แต่ไม่ได้เอาไปตกแต่งบ้านนะเพราะว่า แต้มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่สีนี่เป็นระดับแรนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค วันนี้ไปไหนละ ฝูงที่เหลือน่าจะ วิ่งไปไกลแล้วนะ นั่นอะไรอ๋อนั่นครับ alert อยู่ alert อยู่ ตัวไหนดีตัวไหนดี311 233นะ ตัวนั้นล่ะ311นะ very easy น้ำหนัก52 50 62ตัวนี้ก็50 62ตัวนั้นละกันมา อีกตัวหนึ่ง ก่อนไปบ้าน โอเคโดนจุดตายครับผมเลือดลดเร็วมาก โอเคดับแล้วครับ ดูจากผิวแล้วน่าจะเป็นตัวธรรมดาไม่ piebald นะ อ๋อเป็น dark ครับผมอุ้ยแต่เป็นระดับโกครับผมอุ้ยเฉียดเฉียดหัวใจไปติดเดียวนะ โอเคเป็นกวางดาวที่สวยมากเก็บไว้เลยนะครับ เขาก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง จะเรียกทำไมอยากตายเหรอไม่เอานะไม่เอาพอแล้วพอแล้ว สองตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับผมไม่ต้องเอาเยอะมาก เสียงนี่มัน Red Deer นะ Red Deer กวางที่ใหญ่ที่สุดในแมปนี้ มา อยู่ไหนครับ อยู่นั่นอยู่นั่นโอเคโอเคเจอแล้ว ใช้ปืนยิงนะ ขอมุมสวยๆหน่อยสิ ธนูไม่ได้แล้วล่ะ very hard นะฮะ หันมาหันมาหน่อยหันมาหน่อย คาที่ครับผมโอ้โห เอาละครับ นี่คือ very hard ของเราโอ้โหเขาสวยมากว้าว ถ่ายรูปเก็บไว้ แหมโอ้โกเลยครับโอ้ยโดนหัวใจนะผม one shot one kill สวยมากโอเคเก็บไว้ สวยมากครับ Accept 1,500 นะ เดี๋ยวผมว่า ผมจะเอาตัวละครเนี่ยไปที่บ้านเนาะ เพื่อที่จะได้เซฟแล้วก็ไป อันนี้สักที ดูนั่น <laughs> แล้วก็มีอะไรให้เรายิงอีกแล้วนะครับ กวางชนิดเล็ก ที่ชื่อว่าแบ็คบัค แล้วมันก็เห็นเราด้วยหนีไปแล้ว โอเคถือว่าเจ้ารอดชีวิตไปในวันนี้นะ ไปะผมกลับบ้านดีกว่า คือเมื่อกี้ ใกล้ถึงบ้านแล้วแล้วมาเจออะไรก็ไม่รู้ให้เราแบบไล่ล่านะสุดท้ายก็ไม่ได้ไปถึงบ้านสักทีตอนนี้ ขออย่ามีอะไรมา ดึงความสนใจผมแล้วกันนี่ก็ร้องจังเลย ไปครับกลับบ้านนะ ถือว่าโดนเจ้ากวาง เรดเดียตัวผู้2ตัวเมื่อกี้มันก็หนีรอดไปได้นะแต่มีสภาพเกือบตายนะแต่ผมก็ ขี้เกียจตามมาละไปกลับ ไปที่บ้านนะผม โอเค นี่แหละครับผมเอาโพสไป เซฟ แล้วก็พักตรงนี้สักทีนะครับไปเปิด จุด fast travel จุดหนึ่งนะผมใน map ตอนนี้ก็ได้เปิดเรียบร้อย โอเคครับผมตอนนี้ก็ขอพอคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม CG ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมก็ใครอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะผมก็จะพยายามตอบกันให้มากที่สุดนะฮะโอเควันนี้ CG ขอลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับวู้ฮู้